ราคาทองวันนี้ สิบสี่ กยหกสิบห้าผันผวนหนักปรับลงอีกแล้ว ราคาทองคำประจำวันที่ สิบสี่ กยสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับลง ห้าสิบ บาทเปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ สิบสาม กย ที่ผ่านมาโดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที ที่ผ่านมา ทองคำแท่งในประเทศราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทขายออก สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทตามประกาศครั้งที่หนึ่งประจำวันนี้ขณะที่ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดหก บาทและมีราคาขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาททั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ สรุปราคาทองคำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ราคาทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดหก บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาท อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่อยากซื้อขายรีบเข้าร้านทองกันได้เลย ขอบคุณสมาคมค้าทองคำ